ได้ค่ะ
โอเคอ่ะพูดถึงการ
ค่ะ
คอลเลกชันนี้หน่อยค่ะของ
มาวันนี้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันที่
ด้า
Royal Ivy Regatta X กับ Van Gogh นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเอาศิลปะเนี่ยมาอยู่บนเสื้อผ้า ซึ่งมันสวยมาก ๆ เลยจริง ๆ นะเขาคือศิลปินระดับโลกเลยนะคะทุกคนแล้วถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาดูเข้ามาลองกันนะคะ
ใช่
แล้วก็หยิบชิ้นเสื้อผ้าที่ชอบแล้วก็ไปใส่กันค่ะ
ที่เดินเดินดูเดินเดินดูอยู่มีอันไหนเข้าตาเราแบบ
มีหลายชุดมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอันแรกเพราะว่าเป็นคนที่ชอบดอกทานตะวันอยู่แล้ว
อ่า
ถึงขั้นที่ปลูกเองที่บ้านเลยนะแล้วมันขึ้นจริง
อืม
ๆ ด้วย แล้วก็
คือจริงๆเอา
ขึ้นจริงๆด้วย
คือจริงๆด้วย
ดอกขึ้นแล้วเอาดอกไหม
เออเออคือแล้วออกดอก
ขึ้นแล้วใช่ ขึ้นจริงๆด้วย แล้วก็มันจะมีเป็นชุดเซ็ตหลายแบบเลย มันจะมีสีฟ้าที่แอบเล็งๆไว้อยู่นะคะ เป็นแบบแขนยาวข้างบนข้างล่าง แล้วก็มีเดรสอีกหลายแบบเลย ก็อยากจะให้ทุกคนมาลองดูแล้วกัน เพราะว่ามีหลาย option มาก ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด เป็นเดรส เป็นกางเกง ลองมาดูค่ะว่าชอบชิ้นไหนกัน
โอเคอ่ะฝากคอลเลคชันนี้เนาะ
ฝากเลยฝากคอลเลคชันนี้เลย
ฝากคอลเลคชันนี้หน่อยจ้ะ
ค่ะ ยังไงก็ฝากคอลเลกชันนะคะของ Royal Ivy Regatta X กับ Van Gogh นะคะ เพราะว่ามันเป็นคอลเลกชันที่สวยมาก เป็นศิลปะที่เราสามารถเอามาใส่บนตัวเราได้ ศิลปะระดับโลกเลยนะทุกคนก็ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ลองเข้ามาดูกันค่ะ
โอเค
ถึงอีกเรื่องหนึ่งที่วันนั้น
วันนั้นที่ประสบไปด้วยกัน
อ่
เป็นไงบ้าง
ที่เกิดเหตุที่พารา
า
เกิด
กอนเนาะ
ที่พารากอน
ขวัญเอ้ยขวัญมา
แล้วก่อนได้วันมา
ก็เอาจริงๆมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเนาะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสีย แล้วก็ขอให้คนที่ได้รับการบาดเจ็บเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้ขอให้หายไวๆแล้วกันค่ะ
ในวันนั้นมีคนเป็นห่วงอแมนด้าเยอะมากในงานเราก็ต้อง
ดูแลตัวเองยังไงอะไรเงี้ยตอนนั้นน่ะ
control ตัวเองยังไงบ้าง
นั่งไม่เป็นสุขเลยค่ะ <laughs> มันคือเป็นคนที่ชอบอ่านข่าวอยู่แล้วด้วย
เออเออเออ
โดยเฉพาะข่าวที่มันมีกราดยิงในอเมริกาเนาะเราเห็นว่ามันมีเกิดขึ้นบ่อยมากๆ
อืม อืม
แล้วทุกครั้งที่เราอ่านข่าวเนี่ยผลลัพธ์มันไม่เคยดีเลย แล้วพอเราได้ยินข่าวแล้วเราก็ดันอยู่ในห้างด้วย เราก็ คือมันต้องนั่งสงบสติอะค่ะก็คือต้องมีสติให้ได้มากที่สุดเพราะว่าคนที่อยู่ในห้องมันกับเราก็มีเยอะเหมือนกัน
อืม อืม
panic ไหมณเวลานั้น
เออเวลา
มันไม่ถึงกับ panic แล้วหายใจไม่ออก แต่แค่
กังวล
มันก็หายใจแรงอยู่ คือเรานั่งเฉยๆ แต่ข้างในก็คือแบบดูหาข่าวตลอดเวลาว่าเขาไปชั้นไหนแล้วเขาไปชั้นไหนแล้ว
ครอบครัวเราล่ะ
ครอบครัวเรา
message หรือว่าแบบ
โทรมาถามกันเยอะไหมว่าอยู่ไหนอยู่ไหนกลับหรือออกมาหรือยังอะไรเงี้ย
โทรมาถามเออ ตามตัวหรือเปล่าวันนั้นนะ
เอาจริงนะคะ บอกคุณพ่อคุณแม่หลังจากที่ออกมาแล้ว
จริงเหรอ
จริงปะเพราะอะไร
บอกอีกวันหนึ่ง
เออ
เพราะว่าคือเขาก็มีอายุแล้วเนาะแล้ว
เออเออเออ
เออ
เรารู้ว่าพ่อแม่เป็นคนที่ตื่นเต้นกับอะไรง่ายๆอะวันต่อมาเราก็โทรไปบอกว่า อย่าตกใจนะ
อ่า
เมื่อวานอยู่พารากอน
เออ
งั้นแสดงว่าตอนนั้นพ่อกับแม่ไม่รู้ว่าด้าไปทำงานที่
ซึ่งเขารู้ข่าวถูกปะ
ไม่รู้ไม่รู้เลยค่ะ
นั่น
ด้วยที่ว่าอยู่ต่างจังหวัดด้วย
เออ
อืม
ค่ะ เขาก็เลยเหมือนแบบไม่ได้รู้ว่าทุกวันเราไปที่ไหนบ้าง
แต่เขาทราบว่าเกิดอะไรขึ้นที่ตรง
พ่อ
เขารู้ข่าวค่ะ
นั้น
แต่แค่ไม่รู้ว่าเราอยู่ในที่เกิดเหตุ
ที่เหตุด้วยคือ
เออ แล้วด้ามีวิธีบอกพ่อกับแม่ยังไงบ้าง ตอนที่บอก
ก็เหมือนพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นที่สุดบอกว่าเออไม่เป็นไรอย่าตกใจนะมามี
เออ
เออ
เมื่อวานไปทำงานพารากอนมา
เออ
แม่ก็ฮะอะไรนะ
เออ
<laughs> ตกใจเลยไม่เป็นไรโอเคแล้ว
เออ
เออตอนนั้นได้กลับกี่โมงแล้วหลังจากที่เหตุการณ์มันเริ่มสงบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แม่รถติดมาก
อืมเออไม่ได้ตกด้วยเออใช่
ฝนตกหนักมากก็ได้ออกจากห้างประมาณ กี่โมงอะทุ่มหนึ่งไหม
อืม
พอหลังจากที่จับ
ทุ่มกว่า
หลังจากที่
ได้แล้ว
ๆใช่ค่ะกลับหลังจากที่จับเรียบร้อยแล้วก็กลับหลังจากนั้น
ใช่
ประมาณทุ่มนิดๆ 2 ทุ่ม
ตอนนั้นทีมรปภพาด้าออกไปทางไหนหรือยังไงหรือว่าปล่อยให้เดินกลับได้ปกติเลย
หมายถึงยังไงนะคะ
ตอนที่จะเดินทางกลับออกจากสถานที่ในห้องนั้นฮะเขาพาไปทางไหน
ก็มีพาไปเป็นกลุ่มๆค่ะใครอยู่ชั้นไหนเขาก็พาไปเป็นกลุ่ม
อ่า
ซึ่งเป็นวิธีเขาก็มีวิธีการรับมือกับการส่งคนออก่ข้างนอกใช่ไหม
ๆใช มันเป็นภาพที่น่ากลัวมากเลยนะคือเอาจริงๆมันเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากๆแล้วจำได้ว่ารู้ข่าวเนี่ยตอนที่ออกไป
อืม
ถ่ายรูปค่ะตรงลานจอดรถของชั้น5
อ่า
แล้วในห้างเนี่ยเวลาเราไปลานจอดรถมันจะเห็นเป็นทางลงให้รถลงใช่ไหมคะ
เออใช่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 
แล้วพอถ่ายรูปอยู่ได้ยินเสียงกรี๊ด
เออ
แล้วก็มองหน้ากับผู้จัดการแล้วแบบอุ๊ยเกิดอะไรขึ้น
เออ
แล้วก็เลยชะเง้อลงไปดู เห็นคนวิ่งลงไปข้างล่างกันอะแบบเยอะมากๆแล้วกรี๊ดกันค่ะ
อืม
แล้วณเวลานั้นเราเห็นปุ๊บเราทำยังไง
เออตอนนั้นด้าทำไง
เราก็เอาจริงๆทำอะไรไม่ถูกเลยมันเป็นภาพที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวใช่
อันนี้คือถือเป็นแบบเหตุ
นั่นคือ ตอนนั้นคือด้าก็ต้องรีบกลับเข้าไปในห้องในฮอลเลย
ใช่ค่ะเหมือนมีการ์ดเข้ามาตามกลับพอดีว่าขออนุญาตพากลับ
พากลับอืม
อันนี้คือถือว่าเป็นเรื่องตื่นเต้นที่สุดในชีวิตของเราเลยไหมที่แบบต้องมาเผชิญขนาดเนี้ย
มันก็น่ากลัวนะมันปืนนะ
อ่า
มันขยาดไหมกับการที่เราจะต้องไปที่ดำเนินอะไรที่นั้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ที่จะต้องไปอีกเหรอคะ
อืม
สำหรับด้าไม่หรอกค่ะคืออะไรมันจะเกิดมันก็เกิดอะแต่ว่ามันก็ต้องมีวิธีป้องกันในเรื่องแบบนี้เนาะเพราะว่า ก็เป็น advocate ของเรื่อง mental health มาอยู่ตลอดก็อยากจะให้ recheck ตัวเองให้ recheck แบบคนในครอบครัวเพื่อนลองเช็คกันดูว่าเราโอเคกันหรือเปล่า
เออในฐานะที่ด้าก็ดู คุ้นเคยกับเรื่อง mental health กับสุขภาพจิตมาโดยตลอดเรามองเคส
เคสนี้ยังไง
นี้ยังไงบ้างหรือว่าเรา จะหาวิธีทางออกยังไงบ้าง
คือเราต้องมาดูต้นเหตุก่อนนะคะว่าเป็นเพราะอะไรเขาถึงทำอย่างนั้น แต่ว่าในฐานะ advocate ของ mental health เนี่ย คืออยากจะให้คนในสังคมมอง mental health ให้เป็นเรื่องสำคัญที่สำคัญเท่ากับสุขภาพกายเลยมันก็คือสุขภาพจิตอะทุกคนลองมา recheck ตัวเองเวลาเราตื่นนอนขึ้นมาตอนเช้าอะลองดูว่าเฮ้ยวันนี้ฉันรู้สึกยังไงบ้างโอเคหรือเปล่าต้องการความช่วยเหลือไหมคือมันไม่ใช่เรื่องแปลกเราอยู่ในยุคที่ มันไม่ควรที่จะเป็นเรื่องแปลกที่เราจะขอความช่วยเหลือถ้าเรารู้สึกไม่โอเค โดยเฉพาะพรุ่งนี้เป็นวัน Mental Health Day โลกแล้วด้วยค่ะเรามา
โยคะ
recheck ตัวเองกันดีกว่า
มีวิธีแนะนำง่ายๆไหม
เออจะสำหรับการ
เออ
การ
กับการเช็ค recheck ตัวเองในแต่ละวัน
การ recheck ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
มันคือการถามตัวเองอะว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็ด้าก็ทำแคมเปญเกี่ยวกับ Have You Listen ด้วยก็คือเรื่องการรับฟังกันค่ะ
อืม
เราอยู่ในสังคมที่ ทุกคนอยากพูดเนาะเออ
เออ
เออ
ไม่มีใครรับฟังกันเลยฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา
อืม
เอาจริงๆ ถ้าเราหันกลับมาแล้วรับฟังซึ่งกันและกันอะเริ่มจากแบบใกล้ๆเลยนะคะ เพื่อนครอบครัวบางทีอาจจะมีคนขอความช่วยเหลือเราอยู่ก็ได้ แต่พอเราไม่รับฟังเนี่ยเราไม่สามารถให้ความช่วยเหลือเขาได้อะ
ด้ามองว่าทุกวันนี้สุขภาพจิตกับคนในสังคมมันสำคัญมากแค่ไหนเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเนี้ยเพราะมันมีมากขึ้น
จิต
สำคัญมากค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงเร็วมาก เยอะมาก การแข่งขันสูงมาก
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันบางทีเนี่ยมันทำให้ความมั่นใจของเรา drop ลง แล้วพอมัน drop ลงเนี่ยมันอาจจะ lead ไปถึงอย่างอื่นได้ อย่างเช่น depression anxiety คือ เราต้องหันกลับมาดูแลตัวเองอะไม่ใช่แค่กายอย่างเดียว แต่ว่ามันคือแบบจิตใจหัวใจเราด้วย
ในขณะคำแนะนำถ้าเกิดเรารู้ตัวเองแล้วว่าเราโอเคเราไม่โอเคแล้วกับความรู้สึกหรือสภาพจิตใจเราวิธีการครั้งแรกอย่างแรกที่เราควรทำคือยังไงครับ
เอาจริงๆ การที่เรารู้ว่าเราไม่โอเคเนี่ยอันนี้เป็นอันดับแรกเลยนะ
อา
อันนี้คือแบบเป็นอันดับที่สำคัญที่สุด และหลังจากนั้นเนี่ยก็คือ อยากจะให้คนรอบข้างอะ มารับฟังซึ่งกันและกันค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขามีพื้นที่ปลอดภัยที่จะขอความช่วยเหลือได้ และหลังจากนั้นนะคะ ก็แค่เข้าไปพบแพทย์
อา
หาผู้เชี่ยวชาญทุกคนมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย
เออๆ
ถ้าเราจะไปพบแพทย์นะเพราะว่า
อย่าคิดว่าตัวเองบ้า
ใช่มัน
อา
ไม่ใช่การเป็นบ้า มันไม่ใช่เลยเหมือนกับเราเป็นหวัดนะคะ
เออ
อา
เราไปหาหมอถูกต้องไหมคะ ถ้าวันไหนเรารู้สึกว่า เอ๊ะ หัวใจใจเราไม่ค่อยสบายเลย วันนี้รู้สึกไม่โอเคเลย เราก็แค่ไปหาหมอแค่นั้นเอง ไม่ใช่คนบ้าค่ะ แต่เป็นคนไข้คนหนึ่งคนที่ไม่สบายคนหนึ่งแค่นั้นเองจริงๆ
ให้มองอย่างนี้เนาะ
ใช่
โอเค
โอเคค่ะได้
ขอบคุณค่ะด้าสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
อา insert ค่ะถ่ายรูปค่ะ
อินเสิร์ต